หลังจากส่งของมาแล้วถึงไทยนะคะ ศุลกากรไทยก็จะต้องตรวจใบอนุญาตของสินค้านั้นๆที่คุณสั่งเข้ามาอยู่ดีว่า เออ อย.มีไหม ครูจะบอกว่ายาเสพติดเนี่ยไม่ได้เป็นของที่นำเข้าไม่ได้นะ มันนำเข้าได้แต่คุณมีใบอนุญาตนำเข้าหรือเปล่า ถ้าคุณมีใบอนุญาตนำเข้าคุณก็เอาเข้าได้นะ เออ ไม่ใช่ว่าแบบเอาเข้าไม่ได้หลายสิ่งหลายอย่างที่มองว่าเออมันไม่ได้ถ้ามันไม่ใช่ของละเมิดลิขสิทธิ์นะ ไปก๊อปปี้เขาอันเนี้ยโอ้ตืดไม่ได้อยู่แล้ว หรือว่าเป็นพวกแบงค์ปลอมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ หรือพวกที่มันผิดศีลธรรมจรรยาของบ้านเราของบ้านเมืองเราอย่างพวก sex toy อะไรเงี้ยมันไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดฟรีอนุญาตเรื่องนี้ ฉะนั้นเราก็ต้องดูคราวนี้ถ้าคุณไปอยู่ต่างประเทศแล้วคุณ ไปดูกฎหมายเขาบางอย่างกฎหมายเขาอาจจะไม่ผิดแต่กฎหมายเราอาจจะผิดมันก็ต้องดูด้วยว่าส่งไปส่งกลับนำเข้าส่งออกกันได้ไหมสองประเทศที่จะทำการค้ากันคุณต้องไปดูกฎหมายบ้านเขาบ้านเราเนาะคือต้องรู้จักกันน่ะเออถ้าไม่รู้จักกันแล้วไปทำการค้ากัน มันก็ไม่ได้เรื่องนะคะอยากรู้อยากฟังเนื้อหาดีๆกดติดตาม line at at A R E N A Arena หนึ่งหกแปด ครูจะได้เอาความรู้ดีๆมาเล่าให้พวกเราฟังเรื่อยๆค่ะ